สบายดียามแลงพี่น้อง ชี้มือแหวะๆ แหวะๆ แต่ตอนนี้เริ่มจับขวดนมแล้ว เออเฮ้อ เบิ่งแข้งขาคนดูพี่น้อง โอ้โห ดูเท้า โอ้โห พี่น้อง โอ้ ไปเล่นคีย์บอร์ดแล้ว อยากจับกินเองเลยตอนนี้ สบายดีป้าลุง กินนมนำน้องธันวาเด้อ แซ่บบ่ เฮ้อ แซ่บอยู่ เออ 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 แซ่บ แซ่บบ่ กินนำแหน่ กินนำ เฮ้ย กินนำแหน่ ให้กินนำแหน่นะ ให้กิน
จับสองมือมาเด้อ กอดไหวบ่
เล่นคีย์บอร์ด ตะแดกตะแดก
กอดนม หามแพงสุดๆ เลยบ่ลูก
กินน้ำ ก็กินน้ำแหน่ไว้
แบ่งอยู่บ่
มาคนเคิ่ง เร็ว
คนเคิ่ง
คือสิบ่ส่งเลยน้องเอ้ย คันปานนี้แล้วไม่ส่งให้กินเลย มันคือสิบ่ให้กินเลย บ่ให้กินซ้ำบ่ หืม
อาบน้ำให้แล้ว มากินนมบัดนี้ มันก็ไข้แน่ อากาศก็ได้
สากโทรศัพท์กับพัดลมพัดไว้พี่น้อง พัดลมก็สั่นหัวปานผู้เฒ่า โอ้ย ไปตรวจเบิ่งกระเบื้องครับพี่น้องเอ้ย เหลือจักกล่องมา มันสิพอบ่พอ ตรวจเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไหลมาคิดว่าอาจสิพอดีอยู่ดอก แน่ เซบาดแออีกแล้ว เล่นขี้ตมพี่น้องเอ้ย
เมือแล้ว เมือแล้วครับ
เหลือ 2 4 6 8 10 11 กล่องพี่น้อง 11 กล่อง
เดี๋ยวยังสิกลับมาอยู่ดอก มาหยังก็เสร็จแล้วก็เมือ เนาะ มีคนไปเหยียบมัน มันเป็นหยัง เพิ่นเขาไปเหยียบ
ว่าดีโดแล้วก็มานอนเย็น
บ่เข้าดอก แถวนี้ก็แล้วเบิดแล้วแหละพี่น้อง จบ
คุณหา
เช็ดซอยก่อน
นั่นน่ะที่แล้ว
เช็ดซอยซะก่อนจังสิออก
ไปผูกงัวบ่
ปลาแล้วมันจะเขาหัวเขาสวนเขา
อืม
ง่วงเช้าห้องเพชรว่ะ
ปลาไปโหลดบ่
เออ
จะว่าไปเขาพวกกับช่วยเขาน่ะ
มันเขาด่าให้เขาหรือเปล่า
อ้าว
ส่วนผักบัวเขาเจ็ด
คนมันเนี่ยกินมันคือกันกินเลย
ว่าแล้วคนเฮาตั้ง
เฮานี่ คันว่า
อันแรงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปแหงเจียวมะเขือเทศเลยกะ หัวหลับปลา เราจะได้กินก่อนเราจะกินก่อนพี่น้องเอ้ย บางคำหน่อยก็ หาย บ่พร้อมกันเสียงกับโก ตัวใหญ่ให้ได้มาเบิ่งน้ำมัน ตัวใหญ่เลยพี่น้องว่า กับโกกับโกอยู่ มาพี่น้องมา
มันเข้าแรง
กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย สบายดี อากาศบีบ ขนาดพี่น้องเอ้ย เงาเลย มันกินไปเถอะ ยำแรงมันเนี่ยนักปานใด ฮ้อนบ่ ฮ้อน โอ
บ่าวดาวก็กินข้าวแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ยมาเว้ากับลูกเพิ่น
้ เออ ฮ้อน เอ้ยไผสิหนาวจักเทื่อเนาะ
เอ้ ย
ถ้าปานนี้เนาะ บ่หนาวแล
ดูพี่น้องเอ้ยต้วมๆเตี้ยมๆนี่กินปั้นอีกแล้วป้าลุง
ว เนาะ บ่ได
ฝาก้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเด้อป้าลุงเด้อขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์เนาะอาจสิบ่ได้ตอบเบิดทุกคอมเมนต์ค่ะขอโทษนำหลายๆ
อันนี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเราอ่านอยู่แต่ว่าบางทีก็นอนตะเว็นครับ นอนตะเว็นบ่ได้ตอบ
ชีวิตพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนก็จั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ย
สัญญาณก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เมื่อยนำสัญญาณ
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใด
แม้แต่สิเลื่อนขอบเฟซก็บ่ได้อีกเดะ เนาะครับ นอนดีกว่านะครับเนาะ อะเกย
เออหาเว้าหยังเด้อเบิ่งแหน่พี่น้องนอนสั่นหัวเข่า
อะเกย
ขาเพิ่นอื้อนุ้ยเป็นตาซังคือหยังนี่
อะเกยอะเกยเกยเกยอะเกยเกยเกยเอ
แน่
อ ทำที่นอนจักโมงมื้อนี้3 ทุ่มบ่ เอ๊ะ
ถ่ายไกลๆเด้อ โอเค
อ่า อ่า หือ
ห้ามเว้าหยังลูกเว้ากับไผ
เออ
เว้ากับพ่อติ
เออ ทำไปหยังคือหายหึ บ่ ทำไปหยัง อืม เออ
เอ้ย
อะเกย เออ เออ โอ้ยหิวอีกแล้ว
นอนอมนิ้วอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็เกินเด้อไงสิกิ
แต่ละมื้อก็ถ่ายแต่บรรยากาศเก่าๆให้พี่น้องได้รับชมก็ เบื่อก็เปิดถิ่มไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งความน่ารักของน้องธันวา ส่วนน้องเนยก็บ่ได้มาป้าลุงเอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอยากจับบ่
อ้ายเพิ่นจับซิ
ให้จับมาให้จับ
เดี๋ยวเอาเสี่ยวให้ก่อนนี่
เฮ็ดได้บ่นี่เฮ็ดได้บ่นี่
มีเสี่ยวเพิ่นนี่พี่น้อง
เฮ็ดได้บ่นี่อ่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ ของลูกหลานเพิ่นนั่นแหละแต่ว่า
เอ๊ะหามันก็จับเป็นติเออจับมันก็เบิ่งอีกนะ
คือสิใหญ่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ
อุ้ยก็
อจับมาก็บ่ห้ามก็เบิ่งอีก
เอ๊ะ เอ๊ะ
สร้างก็กลับ
อืม
จนค่ำพี่น้องเอ้ยห้องนั้นก็บ่ทันได้แล้วดอกปูกระเบื้องก็ มื้ออื่นอาจสิแล้วเนาะ
กับสร้างให้มันมาบ่เบิดเงินไปช่วยงาน
งานแจก
งานแจกหญ้าเขาจะเอา
ก็เลยหยุดผู้หนึ่ง
หญ้าของสร้างฮะ
เออจั่งใดเด้อ
เอ๊ะ
เออนั่นแหละก็พ่อเพิ่น
เอ๊ะ เก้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 
กำลังเรียนเอออเนาะพี่น้องเด็กน้อยส่ำนี้
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวไม่เบาจูกยาวๆมีแต่งวง กบน้อยกบน้อยนี่กบน้อยบ่ ฮะ
แอ้
กบน้อยบ่เฮาน่ะ
เอ้
เฮ้ยบ่แม่นอีก บ่แม่นกบน้อยบ่
ระวังแต่ผาเท่านั้นพี่น้องเอ้ยน้อยพื้นมานะ
อึ่งน้อยบ่ซะ
เป็นยุงไปปิดหน้าปิดตาเจ้าของ
ฮะ อึ่งบ่ อึ่ง เออทำไมอึ่ง
ถ่ายไกลๆเด้อนี่พี่น้อง
อึ่งน้อย
หลอดไฟเขาก็แค่แต่ว่ามันมีมุ้ง
ฮะ
กันไว้ก็บ่ได้เหลื่อมตาเพราะมันได้ดอก
อะกึกกึก
ในมุ้งก็มีหมีเพิ่นมักแนมหมีบางเทื่อก็ย้านหมี
เสร็จปากไปใช่วะ
บ่ทันมี
โอ้ทำ
หาม หามน้อยนี่เข้าไปปลาซ้ำอ้าสิหายบ่จัก อยากนอนเบิ่งผู้เดียวดู อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้ออะไร บ่ได้ไปทางใด
อะกึยกึยกึย
อยู่นำล
บ่ได้ไปู
ก
ไปก็ต้องไปนำกันนะครับ
ใหญ่พู้นแหละ
เนาะ
อากาศมันร้อนอ้าวเปิดพัดลมใส่พัดลมก็สิไปซื้อเอาใหม่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ซื้อเอาฮาตาลิมา ซื้อเอาของไทยอันนี้ของเวียดโอ้ใส่มาก็คราวเดียวนะคือซื้อให้น้องเนยกับน้องลีดนะซื้อมา500กว่าก็ คราวเดียวพังพัง
อะกึย อะกึกกึก ฮะ อืม
อากาศร้อนเนาะช่วงเดือน4เดือน5แฮง
เออ
แฮงก็ร้อนคักร้อนแน่
เออ เออ
ช่วงนี้ก็เป็นงานบุญนมัสการทั้งพระธาตุพนมกับอันพระธาตุโพน แล้วก็วัดภู
วัดภูเขาเวนหิน
วัดภู คือว่าวัดภูเขาเจ้าก็เริ่มจัดแหละ
ว่า
เห็นเขาไปเที่ยวอ้าววะคือจัดไว้แท้ปีนี้
จังไรจะพร้อมกันเลย
เอ อ
เก่าคือพร้อมกันหิน
เออมึงดูพี่น้อง เพิ่นว่าก็พอเพิ่น
เฮ้ หาว่าอย่า หาว่าอย่า เฮ้
เอ้
ภาษาอีหยัง
ยเสียงไง
ภาษายังหาว่านะฮะ เฮ้ภาษาอย่า
เอ้
เฮ้
ย หัวใจของพ่อของแม่นะพี่น้องเอ้ย
ภาษาอีหยังหาว่านะ เฮ้
คู่ของของใจ เป็นโซ่ทองของใจเลยนี่
หาว่าหยังเด้
พ่อแม่น่ะสุดหัวใจเลยพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยคุมื้อนี้ก็ ได้อยู่นำตั้งแต่เริ่มเกิดไปหา ประมาณ12 13 ปีพี่น้อง นอกจากนั้นเขาก็บ่ค่อยอยากอยู่นำเราได้บัดนี้ เขาก็ไปเล่นได้บ่
มีโลกส่วนตัว
ไปอยู่นำแต่ตอนยังน้อยกับหา 10 ปลายปี
ได้ดูแล น่าเอ้ยฟังว่าวดูปะลุงเอ้ย
แฮะ เออ
ฟังทางน้อง
เว้าหยังก็เฮ้ยเฮ้ยเว้าหยังหึ
โอ้ย
โอ้ย
อ๋อ เลยเสียงกันนะ
อะกอย อะกอย อะกอยเอ้ย
เอ
เออ เออ ไอ้เกิน้
เอ ย
หึ เฮาก็เว้าเป็นติ หึ เฮาก็เว้าเป็นบ่
ว่าเป็นว่าลูกว่าเป็นวะ
เฮาเว้าเป็นเฮาก็เว้าเป็น หึ
อีน้อยนี่ก็ว่าเป็นนี่เอ้
เออ
ย
เฮาคือเว้าเป็น ภาษาหยัง ภาษาหยังเฮาเว้านะ ฮะ เออ
นี่ให้ปิดนี่ก็มา
อืม
ขอบคุณหลายๆพี่น้องพอกันใหม่เด้อสำบายดี ขอบคุณที่เข้ามาหาช
เอ๊ะ
ม